ศิษย์น้อง ข้านั้นมีวิธีช่วยให้เร่งการฟื้นฟูพลังทางจิตวิญญาณของเจ้า แต่อย่างไรก็ตามการที่เร่งฟื้นฟูพลังทางจิตวิญญาณนั้นมันก็ย่อมมีความเสี่ยง เจ้านั้นยินดีที่จะลองดูหรือไม่ ศิษย์พี่ฮาวาเพื่อที่ข้าจะสามารถปกป้องทุกคนได้แล้วล่ะก็ข้านั้นยินดีที่จะลองดู แต่ทว่าเคล็ดวิชาดาบนี้มันได้ทรงพลังมากกว่าความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบันอย่างมาก และในอนาคตมันอาจจะส่งผลเสียให้แก่เจ้าอย่างแน่นอน และมันอาจจะสร้างความเสียหายให้แก่ฐานการฝึกฝนของเจ้า ในเวลาเดียวกันที่โลกใบเล็กในหนังสือ แล้วฐานการฝึกฝนของเจ้านั้นจะไม่มีวันก้าวขึ้นไปข้างหน้าได้อีกในชีวิตนี้ ยังไงซะเจ้าก็ยังเต็มใจที่จะลองดูใช่หรือไม่ เอ๊ะ ผลกระทบมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ ศิษย์พี่ฮาวาตราบใดที่ตัวข้านั้นมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะจอมมารนั้นได้ ตัวข้าก็ยินดีที่จะยอมรับความเสี่ยงนั้นเพื่อที่จะปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ไว้ ถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของข้านั้นข้าก็จะไม่กลัว สาวน้อยผู้นี้นั้นช่างดูคล้ายกับคนคนนั้นมากเสียจริง อันที่จริงแล้วข้าก็แค่อยากจะทดสอบศิษย์น้องของเจ้าก็เท่านั้น และเรื่องผลกระทบของวิชาดาบนั้นมันก็แค่เรื่องโกหกเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามระดับพลังยุทธของผู้หญิงที่ได้สร้างกระบวนท่าดาบนี้นั้น มันก็ได้สูงกว่าศิษย์น้องของเจ้ามาก เพราะฉะนั้นเรื่องผลกระทบของวิชาดาบนั้นมันอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่ามันจะไม่ถึงขั้นทำให้ฐานการบ่มเพาะเสียหายก็ตาม อย่างไรก็ตามเนื่องจากทักษะดาบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้หญิง แล้วท่านเรียนรู้มันได้อย่างไรกัน เออ คือว่าเรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เอาละเลิกพูดเรื่องไร้สาระกันแค่นี้ได้แล้ว เดี๋ยวข้าจะรีบสอนกระบวนท่าดาบนี้ให้เจ้า ศิษย์น้อง เช่นนั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ อืม <laughs> การร่วมมือของพวกเจ้าทั้งสองนั้นถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว แต่ช่างน่าเสียดายที่วิชาจำกัดการเคลื่อนไหวของเจ้านั้นมันได้มาถึงขีดจำกัดแล้ว ศิษย์พี่เฟิงเอ๋อ <laughs> ศิษย์น้องทั้งหมดนี่มันคือความผิดของข้าเอง ที่ข้านั้นไม่สามารถหยุดเจ้านั่นได้นานกว่านี้ ศิษย์พี่เฟิงเอ๋อทั้งหมดนี่มันไม่ใช่ความผิดของท่านเลย <laughs> ดีดีเช่นนั้นแล้วข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งคู่ตายไปพร้อมกันเอง ศิษย์พี่ระวัง หากว่าขืนยังเป็นเช่นนี้ต่อไป พวกเราทั้งคู่ก็จะไม่รอดอย่างแน่นอน นี่ศิษย์น้องข้ายังสามารถใช้วิชานี้ได้อีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะสามารถหยุดยั้งเจ้าปีศาจนั้นได้ ถึงแม้ว่าจิตวิญญาณที่แท้จริงของข้านั้นจะต้องเสียหาย แต่นี่มันก็คือโอกาสสุดท้ายของพวกเรา ศิษย์น้องข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำมันได้ ศิษย์พี่ เช่นนั้นแล้วข้าจะพยายามอย่างเต็มที่สำหรับการโจมตีในครั้งนี้ เหิม เจ้าคิดที่จะต่อสู้จนตัวตายเลยงั้นสินะ เจ้าจอมมารข้าจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าหลบหนีไปได้แน่นอนในครั้งนี้ และถ้าหากว่าจิตวิญญาณที่แท้จริงของศิษย์พี่เฟิงเอ๋อได้รับอันตรายแล้วล่ะก็ข้าก็จะไม่มีวันให้อภัยเจ้าอย่างแน่นอน ตายไปซะ บ้าจริงข้าหลบไม่ทันแล้วสสำเร็จแล้วสินะ <laughs> ข้านั้นประเมินความสามารถของพวกเจ้าต่ำไปจริงๆ อะไรกัน ตัวข้าก็ได้บอกไปแล้วว่ามดแมลงอย่างพวกเจ้านั้นไม่สามารถสังหารข้าได้ในตอนนี้มันถึงตาของข้าแล้วที่จะบดขยี้พวกเจ้า เฮ้อพลังนี่มัน ข้าต้องขอขอบคุณพวกท่านทั้งสองมากสำหรับการต่อสู้กับจอมมารนี่อย่างหนักจนมันสามารถทำให้ข้ามีเวลาฟื้นฟูพลังงานทางจิตวิญญาณได้สำเร็จ และในตอนนี้มันก็ถึงเวลาของข้าแล้วที่จะต้องจัดการกับจอมมารนั่น เจ้าจอมมารจงรับกระบวนท่าดาบของข้าไปซะ ก็แค่พวกมดแมลงที่น่ารังเกียจ อะไรกันกระบวนท่าดาบนี้มันสามารถสร้างความเสียหายให้แก่ร่างกายข้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นหรือ และข้าได้โดนการโจมตีนี้เพียงแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นมันจะต้องไม่ใช่วิชาดาบแบบเดิมอย่างแน่นอน <laughs> แต่ข้าก็รู้ว่าทักษะดาบนี่มันได้แข็งแกร่งกว่าความสามารถของเจ้าอย่างมาก และข้าก็คิดว่ากระบวนท่าดาบนี้เจ้าคงจะใช้มันได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจอมมารนั่นมันจะได้อ่อนแอลงหลังจากที่โดนการโจมตีของข้าไปและในตอนนี้ขอเพียงแค่ข้าใช้มันได้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นแต่อย่างไรซะข้าคิดว่าความสามารถเช่นเจ้านั้นอาจจะยังใช้มันได้อีกหนึ่งครั้งเช่นนั้นข้าจะไม่ยอมให้เจ้าได้ใช้อย่างแน่นอน ตายไปซะ แย่แล้วเราหลบไม่พ้นแน่ อะไรกันนี่ข้าโจมตีพลาดไปอย่างนั้นหรือ เย่เจนซินข้ามาช่วยเจ้าแล้วอืมข้าขอบใจเจ้ามาก <laughs> ถือว่าเป็นภาพลวงตาที่ดีเลยทีเดียวแต่ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกมดแมลงเช่นเจ้านั้นจะสามารถทำอะไรข้าได้ ในตอนนี้ข้าพอที่จะใช้วิชาดาบเมื่อสักครู่ได้อีกหนึ่งครั้งแต่มันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเช่นนั้นแล้วข้าจะเป็นคนถ่วงเวลาไว้ให้เจ้าเอง โหภาพลวงตานี่ทำได้ไม่เลวนี่ แต่ยังไงซะ เจ้านั้นจะสามารถคงภาพลวงตานี้ไว้ได้นานสักแค่ใดกันเชียว ย่อ บ้าจริงในตอนนี้ตัวเรานั้นจะต้องซื้อเวลาให้เย่เจียนซินรวบรวมพลังได้มากกว่านี้ ถือว่านี่เป็นภาพลวงตาที่มันน่าทึ่งมากที่มันสามารถกักขังข้าได้ชั่วขณะหนึ่ง เหิม อ่ะ เย่เจียนซินส่วนที่เหลือนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ข้าต้องขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยซื้อเวลาให้ข้าจนถึงตอนนี้ อะไรกัน อ้า ในครั้งนี้มันจบแล้วสินะ ถือว่าทำได้ไม่เลวพวกมดแมลงเช่นเจ้านั้นที่บีบบังคับให้ข้ามาถึงจุดจุดนี้ แต่ทว่าในคราวนี้ใครในพวกเจ้านั้นพอที่จะมีพลังที่จะสามารถหยุดข้าได้ เอ๊ะใครกัน นี่มันคือพวกสัตว์ในตำนานของนิกายดาบชิงหยุน ในที่สุดเจ้าพวกนี้ก็มาถึงแล้วสินะส่วนทางข้านั้นมันก็คงจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเช่นกัน อะไรกันนี่เขานั้นสามารถเรียนรู้เคล็ดวิชาดาบได้สำเร็จแล้วอย่างนั้นหรือข้าต้องขอขอบคุณท่านมากที่ได้สอนเคล็ดวิชาดาบนั่นให้แก่ศิษย์น้องของข้าและในตอนนี้ตัวข้านั้นก็ได้เรียนวิชาดาบมาจากท่านแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องออกไปจากที่แห่งนี้ นี่เจ้าหนู เหออะไรอีกอย่างนั้นหรือท่านรู้ไหมว่ามันเหนื่อยมากแค่ไหนที่ตัวข้านั้นจะต้องแยกความคิดทางจิตวิญญาณและข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมศาลาเทียนจีนั้นถึงยืนการให้ข้าต้องเรียนรู้เคล็ดวิชาดาบนี่ดูท่าข้าจะต้องหาโอกาสมาถามในภายหลังแล้ว เดี๋ยวตัวเจ้านั้นจะรู้เองในภายหลังส่วนพวกที่ทำร้ายคนของข้านั้นก็เตรียมรับความโกรธแค้นของข้าไว้ได้เลย